ยังอ่ะ
ยังเจ็บตรงนี้อยู่ไหมก็ยังเจ็บอยู่
ไปของขวัญให้พี่หน่อยน้อง
ได้ไหม กดได้ไหมได้เอาไปกดเลยเอาตะแคงข้างก่อน
กดแบบไหนพี่
ได้เลย
ได้
บอกได้แรงไหม
ไม่เบาเกิน
มันตึงไหม
แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
นิดหนึ่ง
มุมนี้ไม่โกงมาก
PK
เฮ้ยคนนี้ไงที่ฝากแอสซื้อของมาใช่ปะ
ขนาดไม่ PK นะคนเยอะดิ
มันฝากแอสซื้อของมามันก็ต้องรับจบในการสรุป
2,000โอ้
หวังมอง
มารถไฟหน่อยรถไฟ
รถไฟบ๊อบ
รถไฟแบบ
เดี๋ยวรถไฟมาให้พี่เขาร้องไห้
พี่เร็ว
ส่งรถไฟให้เรา
รถไฟบ๊อบ
ไม่
เอาเกินเลยไป
ส่งรถไฟไอ้วังมันจะร้องรถไฟใช่ป่ะวัง
นิดอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ไอ้วังเขาบอกให้วังร้องเต็มเลย
เอ้ยส่งมาก่อนส่งมาก่อน
ผมนึกว่าจานเอาน้ำมันมวยให้น้องกิน เดี๋ยว
หายละ ว่าน้ำสไลด์เนี่ย
น้ำสไลด์
ล้างจานเสร็จไปเลย น้ำสไลด์
น้ำสไลด์
น้ำสไลด์ไหมวะ
เหมาด้วยดีนะ
รถไฟหน่อย
ไอ้บอกเลยน้ำสไลด์น้ำสไลด์ลูก
ไปให้ไปให้ไป
รั่วเลยนะสไลด์
ไม่ชัดเลยว่ะ
แม่พูดไม่ชัดแล้วขยันพูดด้วยนะโอ้
ดู
เขาจมเกลือแร่ให้มาบอกสีน้ำสไลด์
น้ำสไลด์เฉย
อันนี้นวดแล้วไอ้ลงไปวิ่งไม่ออกเลยเจอพนักงานตัดกำลัง
อ๋อใช่จริงๆแล้วอาจารย์ชอบมาตัดกำลังค่ะมันวิ่งไม่ได้
ไอ้วังอะไรมาเนี่ย
ไปเต้นยืดเลยวิ่งตุ๊บ
โอ้รถไฟไม่มาเลย
เตะ4 โมงครับ
อะไรนะกระโดดทางเรียบกลายเป็นไอ้นี่ครับ
สงสารคนนวดเฮ้ยห้องนี้ไม่มีกลิ่นนะ
เดี๋ยวลงไปไม่ใช่ลงไปวิ่งไม่ไหวเลย
บอกก่อนนี่มึงบอกเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องให้
วันนี้ไม่ต่ำกว่า3 เมตร
บอกว่าที่มานวดเนี่ย
เราไปเล่นนี่
เรื่องพวกพี่มหาลัยยิง3 เมตร
เออ
แม่งกระดูกก็เลยเบอร์ได้กว่า
น้อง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 
ฮะ โหดป่ะพี่
ครับขอโลชั่นหน่อยครับ
ไม่โหดเลย
อ้าวแต่ว่าห้องนู้นไม่นวดเหรอห้องนู้นมีสองคนไม่นวดเหรอ
ถ้าใครส่งรถไฟพี่คนหลังจะร้องรถไฟให้
ได้ เดี๋ยวพี่ร้องเอง
เออส่งมาเลยส่งมาเลย
มัน
หลับ
อ๋อเดี๋ยวค่อยปลุกมันร้อนแล้ว
เออใช่
อะไรใครเขาอยากมานวดให้วังไม่รู้วัง
ส่งคาร์ boy อ่ะ
วางได้ด้วยเหรอ
ไม่
เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะหมอนวดหมอนวดข่าวมาก
เฮ้ย
ขอถามว่ามีหมอไหม ก็เรียบร้อยชัดเจน
ว่าอาจารย์ตะคนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนวดแต่วิ่ง
อาจารย์อะไรเนี่ย
อาจารย์สกลเฉย
อาจารย์สุกรเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เด็กรอ case study เด็กเรียนนวดอยู่
สบายเลยเคยมีใครทำได้แบบนี้ไหมไม่เคย
อยากได้ชุดนี้น่ะใครก็ได้สักคนนึง
แพ้เสียงในหัวเลย จัดเลยพี่
4 โมงครับ
เนี่ยไม่เอาคนที่อื่นเลยเหรอ
มาแล้วเจ็บบอกนะ
มีแต่คนนคร
อาจารย์ทำไมข้างในนี่ดับอีร้อนจัง เดี๋ยวนี้แบบนี้มัน
งูมาแล้วพี่ร้องเลย
รถไฟมาแล้ว
เฮ้ยวังรถไฟมา
พี่ต้องร้อง
ไอ้วัง
ไปเที่ยวในบ้าน
ไอ้วังโอ้ยขโมย
โอ้เขาบอกว่าหมอนวดหล่อ
คนไหนครับคนไหน
คนไหนครับหมอนวดคนไหน
คนนี้ป่ะครับคนนี้ป่ะครับเนี่ย
อะไรเดี๋ยววันนี้ถ้ายิงได้ขอท่าอุลตร้าแมนหน่อย อย่าไปเรื่อยท่าอุลตร้าแมน
ไอเดมึงทำไม่ไหวดิ
วันนี้เนี่ยเล่นบอล
ไม่รู้เลยค่ะชื่อเหรอ
นี่โล
เนี่ย
โลเล ว่ามันลิวาน
ผู้นั่งสำรองวันนี้
ได้หลายคน
นี่ตำรวจมาได้กันมา
มาทุกคนไม่
ป้อมนพดลเบอร์2
ว่าติดเรียน
มั่วจังมาเลย
ให้ผู้ภาคเนี่ยเลย
ยันนวดหน้าขาด้วยนะ
อันนี้ส่วนมากไอ้
ไอ้ที่ตังเบอร์อะไรวะเบอร์ใหม่ ที่ตังใส่เบอร์อะไร
อะไรวะ
ไอ้วางก็ไหนกูอยากวางฟังไอ้วางเรารถไฟ รถไฟบอ มาดิมึงขอกูแล้วมาดิเอา โอ้เพื่อน อะไรสั่งมาเฉยเอา แตงให้วางท่องนโมตัสสะดิแตง ดูชื่อแตง17ครับ โดนคูณ2 กูลาบข้ามเลย ตอนนี้ขอยอม thank you ด้วย ผมสู้ไม่ไหวแล้วไม่ยกเขาลั่นเนี่ย ไม่รู้ว่าอายุเกิดเบอร์อะไรวะพี่ ไม่เดียวไปไม่มีครับ3 หรือ 20วะ 23เปล่าผมก็ไม่รู้อะ สมุดฟ้าของจ๋ามนม เดี๋ยวตามเจ๊ปังโอ้ครับ ทุกคนนะแล้วแต่ใครจะมานวด ดิวใส่เบอร์3เหมือนเดิมไม่รู้ครับ ทุกคน13คน13คนถึงบ้านนี่ นักสู้ครับ โอ้ยอีก10คนอะถึงชั้นไหมเนี่ย ไม่ไหวหรอก คน ฮะ บายดีบายดี ครับ ครับ ดีครับ ดี ดี
น้องจะได้ไม่ได้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อะไรครับ เล่นแบตายครับ ครับ
อะไรนะอันนี้มันพูดยาวีทุกคำเลย
เอาผมพูดไทยเลย
พูดไทยเด้พูดไทยเด้
อาซานมีกองไหมเดี๋ยวไปตีเชียร์น้อง เดี๋ยวพี่ตีกองเชียร์นะ
ไปแล้วสดอย่างเดียว
สองอันนั้นนะ
เตมันหลับ
ฮัลโหล
พี่ช่วยด้วย
ดูฉันหน่อยนะ
ฮัลโหลจะอยู่ซะ
ตอนนี้กาแฟเนี่ย ขอตัวฉันหน่อย
ไม่เอา สีส้มไม่ได้
เต้นอนอยู่ในห้องเต้หลับ
เดี๋ยวค่อยจ่าย Oh ya, ambil Oh, saya go. Kita nama Muhammad Ridwan. Moduk tani, moduk tani. Udah siap ini kat itu ni. Toko Fale.
ต้องก็ฟันเลย ฟันเลย
Ya, Assalamualaikum. Ya.
โอ้ยโอ้ผมครับ ผมครับ ผมว่า โอ้ผมว่า
เย้พี่ดีป่าว่ะ
น้องพีคไปไหน ได้ครับ ครับ
เฮ้ยแก๊สมึงไลฟ์สดเหรอ
PK ป่ะ
ไม่เอา มาดิ
วางไรด้วย
เจอดิ
เขาไม่ไปหรอกกินข้าวอ้วนเหม็นอ้วน นี่เขาจะเข้าไปนวดในห้องนู้นจ้าเขาไปเจอกิ่งว่าผมสู้ไม่ไหวย
อมเลยอ่ะ
พี่ลองไปลองให้พี่ไปอยู่กับน้องพี่เราเล่น
หลับ
พี่เหนื่อยเดินทางมาแล้วเหนื่อย
ฝรั่งหลับปุ๋ยเลยเว้ยจัง
ชินแล้วบอก
รู้จักพวกนี้หรอ
วันนี้หนักเลยพี่
โอ้ผมครับพี่ ไอเต้หลับครับไอเต้กับนาวหลับ ที่เหลือหลับหมดเลยห้องผมอ่ะ
อาจารย์คนให้วิ่งเยอะไหมเนาะ
เยอะพี่ชาย
ครับ เฮ้ยเขาเรียกออกไปเว้ย
แข่ง4 โมงครับ
ยักษ์เขาเรียกออกไปฟี่เขาเรียกออกไป มึงออกไปดิเขาเรียกออกไป รีบจอมป่า ไปเร็วเนี่ยเขาเรียกแล้วเฮ้ยไปดิดิว
บอกเองไม่อยากนวดทำไมนวดนานกว่าเพื่อนวะ
มานานยัง สักพักนะครับ เออโคตรสบายอ่ะ ห้องข้างเนี่ย
แค่กันมา
สนามไหน
อะไรอะไร อะไร
สนามมหาลัยบ้านมหาลัยอะไร ฮะมหาลัยอะไรนะเชื่อ
วะไรละ
เออแตงให้มันพูดว่าอะไรรักดิ ไอ้แตงให้มันพูดว่าอะไรรักดิ แตง
อะไร
วัวชน
ให้วางพูดว่าอะไรรักดิ นอนเสร็จแล้วครับ อืม ผู้โดยสารกับรถ
ไม่รู้ดิขึ้นรถตะคริวขึ้นเลย
ผมนวดแล้ว นวดเสร็จเมื่อกี้เนี่ย อะไร คุณสองคุณสองอุ้ยผมครับ
อันนี้เรียนนักกีฬาเหรอ
ปลากูอะ
ความ
เริ่มมาแอด มันโอเค
อ๋อที่มานั่งนี่หนีห้องนู้นเลยเหรอพี่
แดง กู
เขานวดดีมากครับ
เจ๊บอกไม่ไหว
ได้กี่แต๊กก็โดนทำแล้ว
3 โมงไปสนาม ไปวังไหมชมมอนตานีไหม
ยกนิ้ว
อืม
หน้ากำลังอยู่เลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
ไปหน้าที่
ได้นะ
มีหนุ่มด้วย มีหนุ่ม
หนึ่งสอง
แปดคนแปดคน เมื่อคืนยางระเบิดตกใจหมดนอนอยู่
ที่ก็นวด
พี่หลับแล้วไม่รู้เรื่องเลยตอนระเบิดใช่ไหม
ตอนผมนอนแบบมองกำลังมองทางที่ระเบิด ไม่หลับแล้วผมนอนผมลืมตาอยู่ นี่ก็ตู้มเลย
น้องยกขา
ทุกคนแปดคนแปดคนแปดคน โอ้ได้ แมวเนี่ย
แม่ไม่ลำบาก
มาครับ ครับ ขึ้นอยู่แล้ว ชัวร์ มาครับ โอ้ผมครับทุกคนอีกสี่คนเด้อ สีขาวละสีแรกสีบายเด้อ ไม่เชื่อ เตะ4 โมงครับ
อะไร
เมื่อตรงไหนไหมเนาะ เมื่อตรงไหนไหม
ชิว ไอ้วางหมอนทองครับเลย
หนูนั่งมองคนไหนเบอร์เขาบอกเบอร์18หรอ
วางหมอนรอง
ไม่มี คนไหน
มันด่าล่ะดีมาก
อ๋อคนนี้คนนี้ชื่อบอลเนี่ยคนนี้
คนไหนชื่อวังครับ คนไหนชื่อวังครับคนไหนชื่อวัง
พี่หมี
นวดเสร็จแล้วครับ
ครับ
เป็นไงบ้างอะรีวิวแบบตามตรงเลยว่าเจ็บอะไรบ้างไหม
หรอ
ตะคิวสองข้างระหว่างนวด อ๋อนั่นแหละก็ได้นั่นกิน
อร่อยเลย กินเงาะครับเงาะเงาะ
กินไปเรื่อยๆกินไปก็ได้
มึงเป็นไรตะคริวขึ้นมึงไปทำอะไรมา ไม่มึงย่อเข่านานที่บ้านตอนคืนอ่ะ
นั่นตัวทำตัวตี
สนุกไหมสนุกไหม เตะหลับ
บอกแล้วใช้หลายๆท่าไม่ใช้ท่าเดียวใช่ปะ ไปปะ ไป
อร่อยไหมอร่อยแซ่บจัด
ไอ้ถอดบอลถอดออกอันนี้เสื้อนี้
โอ้ขอบคุณครับ
มันใส่มาทำไมนี่เสื้อผม
ไม่ได้ให้มัน
ถอดเลยถอด
มาแล้ว อร่อยแต้งก่อน
ไม่เอา
โอ้ผมครับพี่นัทผมครับ
เอ้ยตื่นเว้ยตื่นเว้ย3 โมงแล้วเว้ย เฮ้ยนี่น้ำกูด้วย ใช่ อ้าวกินน้ำอะไรเนี่ยน้ำกู ใช่ป่าวะ ใช่ดิ
ใต้ข่าวไหม ไม่รู้อ่ะ
เนาะ
ขอบคุณครับพี่มาปาง
เชี่ยพอเขาจะให้เรื่องแม่งนอนกันเลยสัตว์
โอ้ยยักษ์เป็นโดนดักคนแรกอ่ะ เขาปลุกนั่งนอนอมยิ้มอยู่
โอ้ อะไรเนี่ยแตงแพ้เจ้าพ่อ PK ดิฟแล้ว
วางวีไหม วาง
อุ้ยอย่าไปท้าเขา เขาโหดเลย
ไอ้จริง
แดงเพชรนี่เหรอ
ครับ
แพ้ใครนะ
อะไรนะ
โอ้โหแพ้ดิ
แค่
ใครว่าเป็นคนส่ง
ตาย ตรงนี้นะ
แล้วเราจะตั้งแพ้ แล้วกูจะเหลืออะไร
วังเป็นคนกวนตีน
วางคนปัตตานีครับ มาดิไปดิ
วางเป็นคนปัตตานีที่พูดภาษากลางได้นิดนิดหน่อย
เอามาไปไม่ได้เลย เอามา
วางเราไปไลฟ์ครับทุกคน
มาดูแค่
คนดู500อ่ะ
แล้วใครไม่รู้ไปเปิดประตูห้องฝรั่งแล้วฝรั่งกับนาวนอนหน้าตาย
ได้ครับ
เออ
วางภาษาไทยกดหนึ่งลูก แบวังยางเงาะ คืออะไรวะ
ยังครับยังครับ
อ๋อ เขาบอกว่าแม่เองอะสวยเหรอ ใช่ป่ะ
เขาจะพูดยาวเนาะมันพูดโอ้โหไม่ต่าง
วางเอาเลยไหม
อะไร
พูดทั้งวันหรอภาษามาอยู่ไม่ได้
พูดไม่ชัดแต่สัก
หล่อภาษามาด้วย
เฮ้ยชื่ออะไรนะ
อ้าวเฮ้ยอะไรอะ
วางเข้ามาก่อนวาง วางเข้ามาก่อน เออเข้ามาก่อน วางที่อื่นเหรอแก ให้วาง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 
เฮ้ย
คนดูเท่าไหร่แล้ว
ใช่ไหม
ฮะ สวัสดีครับ
ผมไม่ใช่น้องบาสนะ
ดีพีอันนี้อย่าประกอบ
น้องบาสธีรเทพ ใครกางเกงแดง ก็เอาวังไงครับ
เอาหวัง
วางเดินทิ้งครับ
ไม่ใครดูอะไร
ไปวางมาไลฟ์สดกับเรา
ไอ้วังหน้าหมื่นหนึ่งวะ
วางมาเลยวะ
อะไรมาอะไรคน
โยมันลิง
เท่าไหร่แล้ว
ร้อน
เอา อย่าแม่
เฮ้ย เนี่ยพี่เนี่ยแถบเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
กินเงาะครับ
นวด
ลุกดิ
ไป
นวดดิ
เอานวดก่อน
กินทุเรียนครับกินทุเรียนกับเงาะ
ไป
ลำไย
เอาเลยไหม เอาเลยตักการก่อน
อย่าไปนวดดิ เอาดื้อจะเอามือ
อย่าอ้อแอกันดิ
ไปดิ
รีบว่า
อืม
ครับ
ไอ้กอฟ
วันนี้ซ้อมบอลหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูผมมาใต้ครับ อยู่ไหน วังอยู่ไหนวังนอนอยู่ครับเกงแดงครับ
4 โมงครับ กูนี่ก็แบบ
เฮ้ยยาว ถึงนวด
ลงทางมาค่ะ อะไรครับ
ไม่นวด
ตั้งใจรู้จักว่ากัน
ไม่ใช่เจ็บอะไร น้องไม่รักเลย วางเอาเลยวาง
หมดแล้วเหรอ
เอาเลยวาง
ใครดีวะ
เฮ้ยวางแมงล่า
หลงทางมาหา ทางออกไม่เจออ่ะ มันทำมาหาทางออกไม่เจออ๋อครับ เดือดซอยยังเลย
เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะ จะไปทำธุรกิจต่อแล้ว ธุรกิจอันร้อยล้าน
เฮ้ยหาตัวช่วยครับ
บางขา ไอ้เนี่ย พี่น้ำเพชร ซอใจดีเหรอ ดีไง
ครับ
ดีไง ดีไง
มือวัง แพงแน่
ใช่ผมจะลงแล้วเดี๋ยวจะไปสนามกันแล้ว
ไม่อยู่
ช่วยหน่อย วันนี้ใครมาดูบอล
อยากยังหนวดบางเอ้า
รอมัน
ยังไม่ไปครับ
หน้าคล้ายๆซีเลย
ไปสนามตอนไหนอีกสักพักนึงก็ไปแล้วครับ
ไป ร้องเพลง
ไอ้วังอย่าพูดดิ
ตอนนี้ไปครับ เข้ารู้2,000จริงไหมเนี่ย
ครับ รถไฟบ๊อบรถไฟบ๊อบ
เออฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
เออ
จอดรถไว้ ใช่ไหม
ยิ้มกี่โมง อะไรครับ
หลุดจัง
เปิดตัวใหญ่นะ
นี่เด้อ
อะไรไหนอ่ะ
หาปันปันก่อนเด้อ
ออกแนว ชมด้วยครับ
ยังให้ปันปันเลยเว้ย
เป็นตังครับ
ตังกันนัว
คุณครับ นี่สินี่สิ รถไฟไม่มาเลยครับ
เฮ้ย
ไม่รู้
ห้องวันคูณสามคูณสามมาแล้วครับช่วยด้วยครับ
เขาอะไรกันสองคนนะไอ้โหผี
เขาเชียร์
ดิ อุ้ยอะไรเต็มเลยทีนี้นี่
ขอบคุณน้ำ
ต้องใส่หมวก
กี่โมง
โอ้โหดูมาดิฟแบบใส่หูฟังอะแบบ เทสดี
โยกดิโยกดิ
มาดิมาดิ สิงโตมา